นิทานของนกฮูกปากตลกในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ที่มีต้นไม้สูงเสียดฟ้า มีนกฮูกตัวหนึ่งชื่อว่าโบโบ ที่ไม่เหมือนนกฮูกตัวอื่นๆ เพราะแทนที่จะฉลาดหลักแหลมเหมือนที่ใครๆคิด เขากลับมีนิสัยขี้เล่นและปากตลกจนเป็นที่เลื่องลือ โบโบเกิดในรังสูงบนต้นยางนา แม่ของเขาคาดหวังให้เป็นนกฮูกผู้รอบรู้ แต่โบโบกลับชอบเลียนแบบเสียงสัตว์อื่น จนได้ฉายาราชาป่วนป่า ครั้งหนึ่งเขาชันชันชีมั่วฝังเล้าหู的声音去吓唬兔子แต่兔子มันกลับหัวเราะเพราะเสียงทามัวฝังเดบูช่าง วันหนึ่ง ป่าเกิดเหตุการณ์ใหญ่เมื่อนักล่าสัตว์เข้ามาติดดักสัตว์ไว้มากมาย บรรดาสัตว์ต่างหวาดผวา โบโบที่ปกติชอบเล่นสนุก ก็ตัดสินใจใช้ความสามารถพิเศษของเขาช่วยเหลือสัตว์พยังเหมิน เขาเริ่มต้นด้วยการ模仿เสียงเหยี่ยวพรานทำให้นักล่าสับสน แล้ว模仿เสียงเสือร้ายเพื่อเสี่ยหูนักล่าให้กลัวสิ่งที่ไม่อีย่าปูเต่าแต่ชื่อ โบโบสามารถรวมทีมกับเพื่อนสัตว์ต่างๆ ร่วมกันสร้างแผนการขับไล่นักล่าออกจากป่า ลิงฝือโยนลูกไม้ ช้างฝือทำลายเสียนจริง เออโบโบฝือ psychological warfare ด้วยเสียงประหลาดสารพัดแบบ สุดท้ายนักล่าต้องยอมแพ้ เพราะคิดว่าป่านี้โยผีสิง ด้วยความที่ทนเสียงประหลาดจากโบโบไม่ไหว นับจนหน้าอีเทียนฉีกลายเป็นวีรบุรุษของป่า ไม่ใช่เพราะความฉลาด แต่เพราะความแตกต่างและความคิดสร้างสรรค์ของเขา เรื่องสอนให้รู้ว่า บางครั้งคุณสมบัติที่คิดว่าเป็นจุดอ่อน อาจกลายเป็นจุดแข็งที่พิเศษที่สุด หากรู้จักใช้ให้ถูกวิธี